เลอะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็สิคุณเป็นอะไรอ่ะ จะไปไหน
น้องดาววีคิดสมาย
ขอโทษนะครับ คุณลูกค้าเช็คบิลเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ อาหารทั้งหมด 8 รายการ รวมเครื่องดื่มพรีเมียม 1 ขวด ทั้งหมดก็ 5,899 บาทครับ คุณลูกค้าสะดวกจ่ายแบบไหนดีครับ
เออ สแกนก็ได้ค่ะ
นี่ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เนื้อทอง เดี๋ยวก่อนสิ คุณจะไปไหน
ก็คุณนั่นแหละ เมื่อกี้คุณทำอะไร
คือผม ก็ทำตามแผนของเราไงล่ะ
คุณนี่สุดยอดเลยนะ เล่นซะยายฝนหน้าเจือเลยอะ
จะไม่ให้เจือดได้ยังไงล่ะคุณ ก็ในเมื่อแฟนเพื่อนมาเช็ดปากให้ขนาดนั้นน่ะ
เนาะสถานการณ์ตึงเครียดแบบนั้น มันทำตัวไม่ถูกแน่
จริงคุณ ทีนี้เราก็ไม่ต้องจ่ายค่าอาหาร ให้มันจ่ายไปเลยคนเดียว
สมน้ำหน้ามันเนาะ คนอะไรก็ไม่รู้ ซื่อเกิน
ก็คนแบบนี้แหละ ที่เราจะเอาเปรียบได้ง่ายๆ
ไปค่ะ คราวหน้าเราไปร้านไหนกันดีคะ
เอาร้านหรูๆไปเลยดีกว่า
ดีค่ะ
เดี๋ยวงานวันเกิดฉัน ฉันจะเลี้ยงอาหารไม่อั้นที่ร้านสุดหรูเลยนะ มากันด้วยล่ะ
ไปสิไป ฉันไปอยู่แล้ว
พวกฉันสองคนน่ะ ไม่พลาดหรอก
พูดแล้วนะ วันงานห้ามเทฉันล่ะ
จ้า พวกฉันจะไปคนแรกเลย
เดี๋ยวฉันจะสั่งอาหารเยอะๆ เอาทุกเมนู กวาดให้หมดทั้งห้องครัวไปเลย
ขนาดนั้นเลยไง
ใช่ ฉันจะเอาให้แกจำวันเกิดปีนี้ไปจนตายเลย
ฝน แกก็ไปด้วยนะ วันเกิดฉันทั้งที
โอเคโอเคฉันไปอยู่แล้วล่ะ
เอาล็อบสเตอร์2ตัวค่ะ
3ไปเลย
3เลยค่ะ
ขาหมูเยอรมัน2แล้วก็สเต็กเนื้อวากิวอีก2ครับ
เอาริซอตโต้ทัฟเฟิลเพิ่มอีก1ค่ะ
ได้เลยครับ เท่านี้นะครับ
เอาแค่นี้เนาะ
เอาเท่านั้นแหละครับ
ครับ
เนื้อทองปีเตอร์ สั่งแค่นั้นจะพอเหรอ สั่งอีกได้นะ ฉันบอกแล้วไงว่าสั่งได้ไม่อั้น
ฉันเกรงใจนะว่าแค่นี้ก็เยอะแล้ว
ใช่ ฉันกลัวเธอจะหมดเงินเยอะน่ะ
อืม ก็ได้
ขอบใจเธอมากนะวาที่เลี้ยงพวกฉันมากขนาดนี้ วันเกิดเธอแท้
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงพวกแกก็เป็นเพื่อนฉันนี่ แล้วอีกอย่าง นานๆ ฉันจะจัดวันเกิดสักที ไม่ได้จัดทุกวันสักหน่อย
พวกเรานี่โชคดีจังเลยที่มีเพื่อนอย่างเธออะวะ
จริง สายเปย์สุดๆ
ๆ เดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อาหารมาแล้วพวกเธอก็กินกันได้เลย ไม่ต้องรอฉัน
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะ ฮะ อะไรนะคะ สักครู่นะคะ พวกเธอ ฉันขอไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
โอเค ได้เลยวะไม่มีปัญหา
ค่ะ เมื่อกี้ว่ายังไงนะคะ
ทำไมจู่ๆไฟดับอ่ะ
นั่นน่ะสิ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะครับคุณลูกค้า
แต่วันนี้ไม่ใช่วันเกิดพวกเรานะครับ
แต่ว่าคุณลูกค้าที่ออกไปเขาบอกว่าให้เอาเค้กมาให้พวกคุณสองคนแล้วก็เช็คบิลได้เลยอะครับ นี่ครับ
ฝากจ่ายด้วยนะ
คุณลูกค้าสะดวกจ่ายแบบไหนดีครับ
เออ ค่าอาหารเท่าไหร่เหรอคะ
อ๋อ ค่าอาหารทั้งหมดก็ 35,000 บาทครับ
35,000ตั้ง35,000เลยนะ เราไม่มีจ่ายจะทำไงกันดีอะ
ก็พวกนั้นไม่อยู่เราสองคนก็ต้องเป็นคนจ่ายนะสิ คุณจ่ายไปเลยนะคุณมีเงินเยอะกว่าฉันนี่
นี่ถ้าผมจ่ายผมก็ไม่มีติดตัวสักบาทเลยนะคุณนั่นแหละจ่าย
เอา
สรุปว่า ยังไงดีล่ะครับ
นี่จ่ายไปสิถ้าเธอไม่จ่ายเราสองคนไม่ได้ออกจากร้านนะ นี่เร็วๆ
จ่ายก็ได้ ยายฝนยีวาแสบนักนะ
เป็นไงล่ะ ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว
ไปค่ะ คราวหน้าเราไปร้านไหนกันดีคะ
เอาร้านหรูๆไปเลยดีกว่า
ดีค่ะ
พวกนี้กล้าทำแบบนี้กับเพื่อนได้ยังไง ฝน แกก็ไปด้วยนะ วันเกิดฉันทั้งที
โอเค โอเค ฉันไปอยู่แล้วล่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พวกฉันขอตัวก่อนนะ
ฝน
อะไรเหรอ
คือ ฉันมีเรื่องจะบอกแกน่ะ
เรื่องอะไร
ก็
จริงเหรอ มันเป็นแบบที่เธอพูดจริงๆเหรอวะ
จริงนะสิ ฉันได้ยินมากับหู เห็นมากับตา ว่าสองคนนั้นตั้งใจเอาเปรียบเธอ
สองคนนั้นทำกันได้ลงคอนะ
เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันมีวิธีแก้เผ็ดคนพวกนั้นแล้ว
วาแต่ว่าเราไม่ได้เล่นแรงไปใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกน้ำฝน สิ่งที่พวกนั้นทำมันรุนแรงยิ่งกว่า แล้วก็สมควรที่จะได้รับบทเรียน เธอไม่ต้องคิดมากนะ คนดีแบบเธอไม่สมควรโดนเอาเปรียบ คิดซะว่าครั้งนี้จะทำให้สองคนนั้นปรับปรุงตัวได้ แล้วจะไม่ไปทำกับคนอื่นอีก
อืมขอบใจมากนะวา
ไป เราสองคนไปหาอะไรกินกันดีกว่า มื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
โอเค
ทำบุญทำทานให้คนท้องหน่อยนะจ๊ะ เก็บไปเป็นค่าคลอดจ้า ขอบคุณจ้า ทำบุญทำทานให้คนท้องหน่อยจ้า ขอค่านมให้ลูกหน่อยนะ สงสารคนท้องแก่ใกล้คลอดเถอะนะจ๊ะ ขอค่านมให้ลูกหน่อยจ้า
เตอร์ ดูสิ น่าสงสารจังเลยเนาะ กำลังท้องกำลังไส้อยู่ด้วยอ่ะ
เออ ดูลำบากจังเลยเนาะ เราลองไปถามเขาดีไหม
คุณคะ
คะ
คุณท้องแก่ใกล้คลอด ทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
นั่นสิครับ แค่ท้องก็เหนื่อยมากแล้ว คุณยังมานั่งตากแดดตรงนี้อีก
เออ ฉันหาเงินเลี้ยงตัวเองไม่ได้นะคะ เงินไม่พอใช้ เลยต้องมาทำวิธีนี้ ฉันท้องอยู่ จะไปสมัครงานที่ไหน เขาก็ไม่รับ ฉันก็เลยมาขอทานแบบนี้นี่แหละค่ะ
ฉันเข้าใจค่ะ ตัวคนเดียวก็เหนื่อยแล้ว ยังต้องมาดูแลเด็กในท้องอีก
แล้วนี่ก็ใกล้คลอดแล้ว ฉันยังไม่รู้เลย ว่าจะหาเงินจากไหนไปจ่ายค่าคลอด
จะใส่หมดนี่เลยเหรอโยก
ก็ใช่นะสิ เขาน่าสงสารมากเลยนะ
แต่1,000มันเยอะมากเลยนะโยก แกจะไม่เดือดร้อนเหรอ
เอาน่า เดี๋ยวฉันทำงานฉันก็ได้คืนแล้ว แต่เขานี่สิ ไม่รู้ว่าต้องตากแดดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้
แต่เราควรช่วยเท่าที่จะไหวนะโยก ไม่ใช่บริจาคให้คนอื่น แล้วเราต้องลำบาก
เอาน่า ฉันห่อข้าวไปกินที่ทำงานแค่ไม่กี่วัน ฉันก็ได้คืนแล้ว
โยก แต่ว่า
โอ๊ยโอ๊ยปวดท้อง โอ๊ย โอ๊ย
คุณเป็นอะไรคะ ปวดมากหรือเปล่า ให้ฉันพาไปหาหมอไหมคะ
โอ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ ลูกฉันน่าจะแค่ถีบท้อง เป็นแบบนี้ประจำแหละค่ะ ต้องทนเอา
คุณคะ เอาเงินนี่ไปใช้นะคะ มันอาจจะไม่มากพอสำหรับเลี้ยงดูเด็กทั้งชีวิต แต่ฉันอยากให้คุณเข้มแข็งไว้นะคะ คุณผ่านมาขนาดนี้ ฉันนับถือใจคุณจริงๆค่ะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ไปเถอะปีเตอร์
เขาก็มีสองแขนสองขาเหมือนเรานะ
เอาน่า เขาท้องอยู่ทำงานไม่ได้หรอก
มันก็มีอาชีพที่คนท้องพอจะทำได้อยู่นะ
เขาก็คงสมัครดูแล้วแหละ
อ้าว มากันแล้วเหรอ เอาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะกะเพราหมูกรอบเผ็ดน้อย
กับพริกแกงหมูกรอบไม่ใส่ถั่วฝักยาวครับ
จ้า นั่งรอแป๊บนะ
นี่ ยังคุยไม่จบเลยนะ เรื่องขอทานน่ะ
แกจะอะไรอีกล่ะปีเตอร์
ก็แกนั่นแหละ สงสารขอทานน่ะสงสารได้ แต่บริจาคที่500 1,000เนี่ย มันไม่ได้
ฉันเข้าใจ แต่ฉันก็ไม่ได้บริจาคแบบนี้ทุกคนสักหน่อย แต่คนนี้เขาน่าสงสารจริงๆ แกก็เห็นนี่
อ่ะ เอาที่แกสบายใจแล้วกัน ฉันไม่ห้ามแล้ว โอ้ย
คิดเงินด้วยค่ะ
จ้า เท่าเดิมแหละจ้ะจานละ60 บาท
ค่ะ
นี่ครับ
ขอบใจจ้ะ
เฮ้ย ไม่มี
มีอะไรเหรอโยก
กระเป๋าตังค์ฉันนะสิ หายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ไปทำตกไว้ที่ไหน
อ้าวเหรอ เออ นี่แกเผลอทำตกตอนบริจาคเงินให้ขอทานหรือเปล่า
นั่นนะสิ หลังจากนั้นฉันก็ไม่ได้หยิบออกมาเลยนะ
ขอทาน ขอทานคนไหนเหรอ
อ๋อ พอดีเมื่อกี้เดินผ่านมาเจอขอทานนะคะ เขาท้องด้วยนะคะ เลยบริจาคเงินไป
แล้วยายหยกก็ขี้สงสารซะด้วยครับ ให้ไปตั้ง1,000เนี่ย น่าจะทำตกตอนนั้นแหละ
ขอทานท้องแก่ ที่อยู่หน้าบริษัท CVM ใช่ไหม
ใช่ค่ะ รู้จักกันด้วยเหรอคะ
หรือว่าคุณก็เคยเจอเขาเหรอ
ทำบุญทำทานให้คนท้องคนไส้หน่อยนะคะ เก็บไว้เป็นค่าคลอดลูกค่ะ
อ้าว เจอกันอีกแล้วนะครับ นั่งอยู่ที่เดิมเลย
ตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณ ชีวิตมันก็ลำบากแบบนี้ล่ะค่ะ ต้องดิ้นรน ยิ่งฉันมีลูก ก็ต้องยิ่งพยายามทำเพื่อลูก ถ้าเขาเกิดมาจะได้ไม่รู้สึกขาดอะไร
ถ้าลูกคุณเกิดมา คงจะดีใจมากแน่ๆ ที่รู้ว่าแม่ตัวเองพยายามมากขนาดนี้
ค่ะ ฉันก็อยากจะเห็นหน้าเขาไวๆแล้วเหมือนกัน
เสแสร้ง เมื่อไหร่คุณจะเลิกเสแสร้งแกล้งว่าท้องสักทีคะ
เสแสร้งอะไรคะคุณ ฉันท้องจริงๆนะคะ พวกคุณสองคนบอกเขาให้หน่อยสิคะ ว่าฉันไม่มีผิดไม่มีภัยจริงๆ
ไม่ เพราะว่าเธอมันภัยสังคมชั้นดีเลยต่างหาก อ้างว่าตัวเองท้องแก่ หาเงินเลี้ยงลูก แต่ท้องที่เธออุ้มอยู่เนี่ย มันของปลอม
อะไร คุณพูดเรื่องอะไร ฉันไม่เข้าใจ ฉันท้องใกล้คลอดจริงๆนะคะ
ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงๆ ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลกับฉันค่ะ
แต่ว่า
ไปเถอะค่ะ ฉันก็อยากจะเชื่อนะคะว่าคุณท้องจริงๆ แต่มันไม่มีหลักฐาน
ฉันท้องจริงๆนะคะคุณ ฉันพูดแค่นี้คุณน่าจะเชื่อแล้ว
ไปเถอะค่ะ
โอ้ยหล่อนไม่รู้จักเวลาเลย
คราวนี้ก็ดิ้นไม่หลุดแล้วนะครับ หลักฐานชัดเจนขนาดนี้
โอ้ย แล้วนี่พวกแกรู้เรื่องได้ยังไงเนี่ย
ฉันเป็นคนเล่าเอง ก็ไม่เชิงว่าเคยเจอหรอก แต่วีรกรรมเขาเยอะ มีคนมาเล่าให้ฟังตลอดเลย
วีรกรรม วีรกรรมอะไรเหรอคะ
ก็ ที่จริงน่ะ เขาไม่ใช่ขอทานจริงหรอกนะ
ฮะ ไม่ใช่ขอทาน แล้วเขาจะไปนั่งขอเงินคนอื่นเขาแบบนั้นทำไมล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ คุณจำคนผิดหรือเปล่า เขาท้องใหญ่ใกล้คลอดจริงๆนะ
ถ้าพวกเธอยังไม่เชื่อ เดี๋ยวฉันพาไปดู เอาไหม
ไปก็ได้ค่ะ ฉันยังไม่เชื่อจนกว่าจะมีหลักฐาน
ไป งั้นพวกเราออกไปดูเลย
ดูสิ ขนาดหลอกคนอื่น ยังมานั่งขอทานต่อได้หน้าตาเฉยอะ
แบบนี้ฉันก็ให้เงินพวกมิจฉาชีพนะสิ
แบบนี้ต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้ว ต้องเอาให้หลาบจำ
ปล่อยนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด พวกเธอต่างหากที่เอาเงินบริจาคให้ฉันเองอะ
หรอ แล้วกระเป๋าตังค์ฉันล่ะ ฉันจำได้ว่าไม่ได้บริจาคให้เธอไปนะ แต่ทำไมถึงอยู่กับเธอ
คนแบบนี้คุยไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกหยก ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่า
ตำรวจ ไม่นะ ฉันไม่อยากติดคุกอะ
ถ้ากลัวโดนจับ ทำไมไม่ไปทำอาชีพสุจริตตั้งแต่แรกล่ะ จะมาหลอกคนอื่นทำไม
ก็ฉัน
แล้วอย่าอ้างว่าไม่มีทางเลือกนะ เพราะเท่าที่ฉันเห็น เธอเลือกที่จะตัดทางเลือกอื่น เรามาเลือกทางนี้มากกว่า
โกหก ทุจริต ไม่ซื่อสัตย์กับคนอื่น ยังไงก็ไม่พ้นการถูกจับอยู่ดีนั่นแหละ
นี่ฉันต้องถูกจับจริงๆเหรอเนี่ย ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากติดคุกไป โอ๊ย